สวัสดีทุกคน สวัสดีถุงเงินถุงทอง วันนี้จะมาอัปเดตเต่า ถุงเงินถุงทองอาบน้ำนะคะ อ่ะกินน้ำใหญ่เลยเพื่อนๆ อืม อาบน้ำอุ่นนะคะ แช่น้ำ ทุกเช้าแช่น้ำเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะถ่ายในน้ำ ก็จะแช่น้ำอุ่นทุกวันเพื่อนๆ อาบน้ำเช้าค่ะเพื่อนๆ มาดูถุงเงินถุงทอง แปรงขัดอยู่ไหนเดีย หยิบมาให้ย่าหน่อย แปรงขัดเท้าเต่า กินน้ำ ดื่มน้ำใหญ่ เพิ่งเปิดขอเวลาเจ็ดนาที เรียกแป้งขัดเตาไหน ฮะ แป้งขัดเตาไหน ย่า
ไม่รู้ป้าไปแล้ว
อะไร แป้งขัดเท้า มาขัดขาหน่อยขัดขาหน่อยขาดำเลย เต่าอันดับสามของโลกต้องอาบน้ำอุ่น ใช้แปรงขัดเท้าเขาค่ะ อย่าหดสิอย่าหด หดขาทำไมล่ะ เออยืดไว้ยืดไว้ จะได้สะอาด น้ำอุ่นนะเพื่อนๆอ่าเนี่ยเขาจะถ่ายจะฉี่ออกมาในน้ำเห็นไหมฉี่ออกมาแล้วเป็นน้ำสี สีขุ่นๆ สีแดงๆ ขุ่นๆแดงๆคือฉี่เนาะ อันเต่าเทวดา เจ้าของบ่อยู่มื้อนี้คุณย่าก็เลยต้องเอามาอาบน้ำ มีเสียงด้วยนะ ไหนดู ดูดิสิ่งสกปรกออกมาจากขาเยอะแยะเลยเนี่ย ขี้ฝุ่น เศษอาหาร อาหารที่เขากินน่ะก็เดินเหยียบ เดินเหยียบไปเหยียบมาเนาะมันก็เลอะ ไหนดูดิ <laughs> เราไม่เคยอาบให้เขา ดูเพื่อนๆ เล็บก็ยาวเล็บก็แหลม อยู่เฉยๆจะขัดเท้าให้เนี่ย เอาแปรงแปรงสีฟันนี่ค่ะถูถูถู เศษผงเศษฝุ่นก็จะออก อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าหดเข้ากระดอง นี่แหละเขาว่ากลัวจนหัวหด เดี๋ยวจะล้างอีกรอบ ล้างนี่เสร็จแล้วก็ล้างอีกรอบ จะได้สะอาด ขึ้นไปก็จะได้ทา ทาน้ำมันมะกอก เตาเทวดา มาล้างตูดหน่อย
Got one waiting
ล้างตูด ล้างตูด แปรงขัดตูดเต่า เต่าไม่ไป เอาไม้แหย่ตูด ว่าเศษผงออกมาเต็มเลยเพื่อนๆ ที่ขาที่ติดอยู่กับขาเขาเนาะ